เข้าคูหากาเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง นายประไพอุนาศรีเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลศรีวิไลเข้าถึงพึ่งได้ใส่ใจชุมชนศรีวิไลต้องเปลี่ยนศรีวิไลต้องเปลี่ยนศรีวิไลต้องเปลี่ยน ก้าวหน้าก้าวไกลก้าวไปด้วยกันพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลเขตหนึ่งเบอร์หนึ่งนายสมพันธ์ภูด่านวัวเบอร์สองนางวิราวันถาวรเบอร์สามนางสาวอรณีชวัยกลางเบอร์สี่นางจิรวรรณธรรมเจริญ เบอร์ห้านางสาวดวงเดือนแก้วนาคูณเบอร์หกนายหนูเชียนมูลเหลา
เป็นแห่งใจให้กันได้บ่ มีแต่พวกเขาที่จะดูแลกัน
อย่าลืม ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โปรดเลือกเบอร์หนึ่งนายประไพอุนาศรีเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลศรีวิไล พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หก เบอร์หนึ่งถึงเบอร์หกเบอร์หนึ่งถึงเบอร์หก จากกลุ่มลูกนาคาศรีวิไล
ให้หัวใจเราคือคำตอบเลือกคนที่ชอบกาเบอร์ที่ใช่